กินข้าวเช้าจ้า ขนมจีนน้ำยา ของโปรด ของโปรด อร่อยมาก อร่อยมาก ตำแตง ตำแตงนะจ๊ะนะจ๊ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก อันนี้น้ำมะพร้าวจ้ะ น้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวน้ำหอม ไก่ทอด ตามสูตรจ้ะ น้ำมะนาว อัญชันผสมมะนาว กาแฟ ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียว กินบ้านๆตามประสาคนไร่คนนาเนาะจ้ะเนาะ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ข้าวเหนียวไก่ทอด ส้มตำ ตำแตง ตำถั่ว ตำหยัง ตำนี่ก็ขนมจีนน้ำยา ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มากินนำกันจ้ะ แซ่บๆ อร่อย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  อืม ฝนตกจ้ะ พายุโมราเบมา ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้ะ ตกรินๆเบิดมื้อเบิดคืน บรรยากาศดีจ้ะ เย็นสบาย แต่ว่าจื้นจักหน่อย เอาแล้วเนาะจ้ะเนาะ กินแล้วเนาะจ้ะเนาะ พอแล้ว เอามายั่วๆเฉยๆ ข้าวเช้าตอนจักโมงน้อนี่